เอาละครับ ก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ ใน <laughs> วันนี้ก็มานอกสถานที่นิดนึงนะฮะ <laughs> นี่ก็เราก็จะมาชมสวนนะฮะ ซึ่งเป็นสวนที่เราก็ได้มีการทำมาสักพักหนึ่งแล้วแหละนะครับ ซึ่งก็คิดว่านะครับ วันนี้ก็จะเป็นการรีแลกซ์นิดนึงนะครับ ซึ่งเหมือนกับว่าเราก็จะละจากพวกโค้ดโปรแกรมนะฮะ <laughs> มาชมต้นมงต้นไม้กันบ้างนะฮะ แล้วก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะ โอเค โอเคนะครับ อันนี้เป็นสวนนะครับสำมะปินะฮะสำมะปิเนี่ยเป็นชื่อภาษาอีสานนะครับ แปลว่าหลากหลายนะครับ มีความหลากหลายนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการปลูกพืชที่หลากหลายนะฮะ นี่ทดลองไลฟ์ใน YouTube นะครับ โดยใช้มือถือนะครับนะฮะสมาร์ทโฟนในการไลฟ์ในครั้งนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้ปลูกกล้วยน้ำว้านะฮะ แล้วก็จะมีพวกลำยงยำลำไยนะครับมะนาวนะฮะมะนาวครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นชมพู่นะฮะจะเห็นว่ามีแมงกินเพียบเลยนะฮะ <laughs> นะครับ โอเคก็จะมีกล้วยหอมทองนะครับที่เพิ่งสั่งมาลงนะฮะตอนนี้เรากล้วยหอมทองนี้มีประมาณ100ต้นนะฮะแล้วก็มีปากช่อง50 10ต้น แล้วก็มะลิอ่องอีก10ต้นนะครับ ซึ่งก็เป็นการเริ่มต้นนะฮะในการทำสวนเล็กๆนะครับ นี่ก็จะเป็นน้อยหนานะครับนี่นะฮะก็จะเห็นว่ากำลังงามเลยทีเดียวนะฮะน้อยหนานี่ข้อดีของน้อยหนานะฮะก็คือจะไม่ค่อยมีศัตรูนะครับ ไม่ค่อยมีศัตรูก็จะเห็นว่าใบเนี่ยไม่มีอะไรมากัดกินเลยนะครับก็นี่ก็น้อยหนาอีกพันหนึ่งนะฮะนะครับนี่กล้วยหอมทองนะฮะเพิ่งลงนี่ก็น้อยหนาเช่นกันนะครับ และอีกต้นหนึ่งที่ปลูกได้ดีก็คือตัวนี้ครับ เป็นละมุดนะฮะก็ค่อนข้างงามนะครับ นะครับ แล้วก็เราก็จะมีมัลเบอรี่นะฮะหรือว่าต้นหม่อน นะครับมัลเบอรี่นะครับ อันนี้ ได้มาจากเพื่อนนะฮะ ที่เป็น เกษตรอำเภอนะฮะ เจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอ ที่เกษตรอำเภอนะครับ ก็ได้มาต้นหนึ่งนะฮะมัลเบอรี่นะกำลังงาม นะครับนี่ก็ กำลังงามเช่นกันนะ <laughs> กล้วยน้ำว้านะ โอเคตอนนี้ก็ได้ปลูก กระท้อนในตรงนี้นะฮะซึ่งก็ ตายไปแล้วนะครับ อาจจะเนื่องมาจากว่า แดดมันแรงนะฮะ นะครับนี่ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็น ต้น อะไรอะ แตงนะฮะแตงกวา นะฮะ ก็มีพุทรานะครับกำลัง แตกยอดงอกงามนะครับพุทรา ครับ นะครับอันนี้จะเป็น มะยมนะฮะ ที่นี่ปลูกหมดเลยนะครับพุทรามังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟนะครับ มะกรูดมะนาวนะครับมีหมดเลยนะครับ ก็ นี่เป็น ต้นไผ่นะฮะ กิมซุง ไผ่ตรงลืมแล้งนะครับนี่ก็ ใบกำลังเขียวนะครับ แล้วก็พืชผักริมรั้วนะครับ มะละกอนะครับมีถั่วฝักยาวมีมะเขือเปราะนะครับ นะบริเวณนี้ก็จะเป็นการปลูกหญ้า เลี้ยงวัวนะครับปลูกหญ้าเลี้ยงวัวแล้วก็จะมีส่วนของ ที่เรียกว่าเป็น กล้วยนะครับแซมนะครับ นี่จะเป็น ไผ่ตรง นะครับไผ่กิมซุงเช่นเดียวกันนะครับ นะครับอันนี้เป็น ต้นมะนาวนะครับตอนนี้ติดลูก เล็กๆนะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับ ก็ละจากโค้ดนะครับเราก็ มาชมสวนกันบ้างนะครับเป็นสวนเล็กๆนะฮะ <laughs> โอเคอันนี้ รู้สึกว่าจะเป็น มังคุดนะฮะ ก็คิดว่าไม่น่าจะรอดแล้วแหละ เนื่องจากว่าแดดที่นี่ค่อนข้างแรงนะฮะ แดดเผาใบไหม้หมดเลยนะฮะ นะครับ ที่นี่เป็น ประเภทที่ว่าเป็นดินทรายนะ ดินทราย แต่ก็ พอปลูกอะไรได้บ้างนะครับ นี้เป็น ขนุนนะ กำลังงามนะครับ แต่ข้อเสียก็คือพืชที่ ไม่ค่อยชอบแดดเท่าไหร่นี่ก็จะตายไวนะฮะ เราจะต้อง ปรับสภาวะแวดล้อมก่อนนะครับ ก็คือ ให้มันมีสภาพที่เหมาะกับการเจริญเติบโตของพืชนะฮะ อย่างเช่นเรื่องของการทำ อ๋อ อันนี้ต้น พุทรานะ พุทรา คิดตั้งนาน รู้สึกว่าข้างล่างจะเป็นรากของต้นพุทรามันโผล่ไปแล้วก็เกิดเป็นต้นแล้วก็มีดอกนะฮะ มีดอกพร้อมลูกเลย นะฮะ มีแตกยอดพร้อมตาดอกนะฮะ นี่ก็พยายามปลูกเป็นผสมผสานนะครับ ก็จะเห็นว่ามีทั้งดอกไม้นะครับ ปลูก ไปกับต้นไม้เรานะครับ นี่เป็น มะกรูดนะครับ กรูดมะนาว นะครับ ข้างในนะครับเป็นการทดลองปลูกนะเรื่องของสตรอเบอรี่นะครับ เราก็จะเห็นว่าสตรอเบอรี่ก็ นี่ปลูกแบบกับพื้นดินเลยนะ ตัวนี้ก็ กำลังติดนะครับ เมื่อกี้ฝนตกหนักนะครับ มันก็เลยอาจจะนะครับ มาดูสตรอเบอรี่กันนะครับ อันนี้สตรอเบอรี่ก็ ค่อนข้างที่จะ งามนะฮะ แตกยอดกัน เต็มเลยนะครับ แล้วก็ การสืบพันธุ์ของสตรอเบอรี่นี่เขาจะเรียกว่า สืบพันธุ์โดยใช้ไหลนะครับ ไหลของสตรอเบอรี่มันก็จะ ไหลไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เกิดเป็นต้น เกิดเป็นต้นไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้นะฮะ ก็ไหล นะ เป็นไหล นะ อันนี้อยู่ใต้ร่มของสับปะรดนะครับ จะเห็นว่าสับปะรดก็ มีลูก นะครับ แล้วก็ ก่อนหน้าเราซื้อ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่อีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นไหลออกมาแตกไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก่อนหน้าเราซื้อ สับปะรดมาแล้วก็มาลองทดลองปลูกนะครับ โดยเอายอดสับปะรดมาแล้วก็ ปลูกลงไปในดิน รู้สึกว่ายอดมันจะแตกขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็รอดูกันต่อไป ครับ มีสองต้นนะครับ มะเฟืองก็มีนะฮะ มะเฟืองหวาน นะครับ โอเค ลำไย นะฮะ โอ้โห นี้ แตงโมนะฮะเป็นลูกแล้วนะครับ ละมุดนะครับ ก็กำลังขึ้นนะฮะคือ สวนนี้นะฮะก็ ปลูกมาแล้วนะครับ ทยอยปลูกมาเรื่อยๆนะครับ ก็อันนี้ก็ใช้เวลาร่วม 7-8 เดือนนะฮะเกือบปีละ นะครับ ก็ เกือบปีหนึ่งนะครับ ก็มีพืชค่อนข้างหลากหลายนะครับเน้นการปลูกแบบพืชหลากหลาย นะก็จะเห็นพื้นที่นะฮะที่เราปรับพื้นที่นะครับ โอเคนี้บริเวณนี้เดี๋ยวเราจะขุดเป็นบ่อนะฮะเป็นสระ นะฮะเป็นบ่อนะครับ แล้วก็ บริเวณพื้นที่ คันนาตรงนี้นะครับ เราก็จะปลูก เป็นกล้วยนะฮะ ไปตามแนวนะครับ ก็นี่ก็เริ่มเอากล้วยมาลงนะครับ จะเป็น หอมทองนะครับ อันนี้สั่งมาจาก Facebook นะครับ สั่งมาจากอินเทอร์เน็ต นะครับ จากปทุมธานีนะครับ ส่งมาถึง <laughs> ต่างจังหวัดเลยนะฮะทาง อีสานนะครับ ก็จะเห็นว่าปลูกกล้วยเป็นแนวนะครับ อันนี้ก็รีแลกซ์กันนะครับสำหรับ นักไอทีนะครับ <laughs> สำหรับผมเนี่ยมีไลฟ์สไตล์อีกอย่างนึงก็คือเรื่องของ การเกษตรนะครับ คือเป็นคนชอบนะฮะ จะเห็นว่าบริเวณที่เป็นคันนาเราก็จะมีการปลูก เขาเรียกว่าเป็น หญ้าเนเปียนะฮะนี่ไว้ให้ เลี้ยงวัวได้นะครับ อันนี้ นะครับ อันนี้เราปลูกกล้วยนะครับ เป็นแนวไปยาวไปเลยนะครับ นะครับยาวไปถึงตรงโน้นเลย แล้วก็ ฝั่งโน้นก็จะมีเช่นกันนะครับ เป็นกล้วย นะครับ นะถือว่า ชมสวนนะครับ <laughs> เป็นการ หักมุมนะฮะ <laughs> หักมุม นะครับ วันนี้ไม่มีโค้ดนะฮะ ก็ชิวๆกันไปนะครับ กำลังงามนะครับ อันนี้ก็จะมีปลูกกล้วยเป็นแนว นะครับ ถ้ามันโตนี่ก็จะเห็นว่า ฝั่ง คันนาเราเนี่ยมันก็จะมีกล้วยนะฮะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะลงเป็น ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะฮะ นี่ก็ สั่งพันธุ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไรซ์เบอร์รี่ นะครับนะมีไผ่นี่ไผ่พื้นบ้านนะฮะ จะเป็นไผ่หวานพื้นบ้านนะครับ นะ กล้วยหอมทองนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่ามรสุมนะครับจะเข้า นะครับ หลายวันเลยนะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็น ไม้ป่านะฮะไม้ป่าก็คือต้นหวายนั่นเองนะครับ ตัวนี้เราขอพันธุ์มาจาก ศูนย์ เพาะกล้าไม้นะครับ นะฮะศูนย์เพาะกล้าไม้ ครับได้มา 200 ต้นนะครับ ก็จะมี คละเคล้ากันไปนะครับ มีหลายพันธุ์นะครับ นะฮะ นี่บอระเพ็ดก็มีนะครับ บอระเพ็ด ต้องเข็ดขม <laughs> นี่ ก็จะเห็นว่าเมื่อมรสุมมาเนี่ยน้ำก็มานะครับแล้วก็จะเห็นว่ามันมี น้ำชุ่มชื้นนะครับ ครับกล้วยก็กำลังงาม นะครับเพิ่งลงไม่ถึงเดือนนะฮะอันนี้ นะครับ ก็ นะครับนี่ก็จะเป็นสวนนะครับ ซึ่ง ก็จะประมาณนี้นะฮะ นะครับโอเค ก็พาชมสวน นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใน คราวต่อไปนะครับว่า สวนเราจะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะเดี๋ยว มาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับใน คราวต่อไป นะครับ ก็อาจจะมีเรื่องของ ต้นไม้ก็อาจจะเขียวขึ้นนะอาจจะโตขึ้นนะครับ โอเค นะครับมีอ้อยด้วยนะเนี่ย เอาละครับไว้เจอกันใหม่ในคราวถัดไป ขอบคุณมาก